สวัสดีครับ สายดนตรีมิวสิคครับผม โอเค ตัวต่อไปกันเลยนะครับผม <coughs> ดับเบิลยู ยี่สิบห้า สวย ด้านหลังเป็น Rosewood นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อนค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกัน ผมขออนุญาตเล่น ไม่เล่นเยอะนะ เล่นแบบคร่าวๆให้ฟัง พอดีว่านิ้วผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เสียงดีมาก โอเค ก็อยู่ที่ประมาณนี้ <laughs> โอ้ยเจ็บนิ้วมากเลย นิ้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ย่านเบสออกดีมาก <coughs> Morris W ยี่สิบห้า ครับผม สภาพสวย อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูสภาพมันก่อนเลย ผมไล่ตั้งแต่หัวเลยนะครับผม นี่ตามนี้เลยลูกค้าดูไปด้วยนะ อ่า เป็นลายไม้โรสบูสนะครับ <coughs> อ่ะหัวสวยนะครับผมอะไรขาวๆไม่รู้ อ๋อลายไม้ลายไม้ อ่ะตามนี้แหละลูกค้าดูไปด้วย binding รอบหัวสวยเลยนะครับผมไม่มีหลุดลอกนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอบขอบอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผม ลูกบิดเหล็กครอบนี่ผมบอกไว้ก่อน กีตาร์ Morris ลูกบิดมันจะแตกต่างกันไปมันผลิตคนละปีกันบางทีก็เป็นเหล็กครอบ บางทีก็เป็นเหล็กตันแล้วก็มีรูอ่าเป็นรูแฉกออกมานะครับผม อ่าแต่ละปีกีตาร์มันจะผลิตไม่เหมือนกันนะครับผมโอเคคอ ตามนี้เลยสวยครับผม อ่า ลายไม้ Indian Rosewood สวยมากนะครับผม เต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวแค่นั้นเองนะครับอ่ะดูไปด้วยตามนี้เลย ข้างๆข้างๆอันนี้อะไรเอ่ยขาวๆอ๋อไม่ใช่ อ่ะ ลายไม้โรสวูดสวยมากครับตัวนี้ ดำๆแดงๆ ข้างหน้า ข้างหน้าสวยเลยนะครับเต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวตรง pickguard แล้วก็อาจจะเป็นพวกเอ่อ อ่ะรอยรอยถลอกตรงนี้นะครับผม มันไม่เชิงว่าเป็นรอยถลอกเหมือนรอยขีดข่วนอะไรพวกนี้แหละ โดยรวมเนี่ยสวยนะไม่ไม่น่าเกลียดครับไม่น่าเกลียดอ่าอย่างเป็นอย่างเป็นพวกดำๆแบบนี้มันก็จะเป็นพวกเอ่อเสี้ยนไม้ คือมันเป็นเสี้ยนไม้ของเขาเรียกอะไรอ่ะกีตาร์มันหลายปีมันก็เป็นพวกเสี้ยนไม้ธรรมชาติของของเนื้อไม้ข้างในนะครับผม โอเคเดิน abalone รอบตัวสวยตัวนี้นะครับ เสียงดีนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย ครับผมท่านใดสนใจทักแชทส่วนตัวได้เลยนะครับ สภาพดีมาก เสียงดีด้วย ค่าจะส่งแบบโอนเต็มหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเหมือนเดิมเก็บปลายทางก็สองร้อยห้าสิบ กรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำห้าร้อยส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านได้เลย สนใจก็ทักแชทส่วนตัวกันเข้ามาหรือไม่ก็ add ไลน์เข้ามาก็ได้ครับผม สายที่ติดมาสายมันยังใหม่อยู่นะ สาย สายน่าจะเป็นสายอย่างดีเลยนะครับผม โอเค สนใจก็ทักแชทกันเข้ามาหรือ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับผม ฝากด้วยนะครับผมอีกตัวหนึ่ง ดับเบิลยู ยี่สิบห้า Japan ขอบคุณมากครับ